ก็ สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์สดด้วยนะครับ เปิดอยู่ได้ยินเสียงไหมเอ่ยเดี๋ยวลองเช็คเสียงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตรงนี้ดูก่อนนะ อ่ะเอาออกกัน เริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหัวแล้วนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเชิญเข้ามาครับ
สวัสดีพี่ธีรวัฒน์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้เรามา late หน่อยนะครับ
มาตรงเลยตรงหกโมงเลย
รถเข้าออกกันเยอะเลย แล้วก็ลูกค้าติดลูกค้ากันด้วยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ครับผม
วันนี้ลูกค้าค่อนข้างหนาแน่น
ใช่ครับ
อ่าเป็นวันพฤหัสแท้ๆเนาะ แต่ช่วงนี้น่าเป็นช่วงเดือนแห่งการออกรถเลิกดีหรือเปล่า หรือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนรถคนเพียบเลย
อ่ามา คนดูเข้ามากันแล้วยังครับ
<laughs> ครับ
มาเอาเข้ามาเลย
โอเคสิบกว่าคนแล้วครับพี่
สิบกว่าคนแล้วนะครับ
ใช่ อันนี้รถเราจะออกเหรอ
อ่า
ได้ไหม มามามา มาเลยมาเลย อ่ะไปเลย ไปเลยพี่ อ๋ออิ๋วมาก่อนเมื่อกี้ครับ
อ่านะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ทำไมพี่ไม่เห็นคนดูเลยครับ
เออ พี่ต้องออกเข้าใหม่นะ
โอเค ไม่เป็นไร เราเริ่มกันก่อนเลยดีกว่า
<laughs> ครับผม ประมาณสิบคนครับตอนนี้
สวัสดีทั้งสิบคนดูด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมพิมพ์เอ เค คา นะครับมาไลฟ์ช่วงเวลาเดิมนะครับมากับที่ปรึกษาการขายชื่อ
ครับผม ครับเสริมเอเคคาครับ เสริมเอเคคาครับผมเสขาบอหินครับ
พี่เสริมนะครับ พี่เสริมนี่คือ
ครับ คือ
โอ้นะสวัสดีทั้งสิบห้าคนดูด้วยครับ
<laughs> คือแล้วก็เงียบไป ครับผม
พี่เสริมนี่คือความรู้เรื่องฟอร์ดนะครับ แม่นมาก เป๊ะมาก
<laughs>
คือเอาตรงเลยเรื่องรายละเอียดเกือบทุกรุ่นเขาเขาแม่นอยู่แล้ว
คนคนรักฟอร์ด
เป๊ะเลยนะฮะเป๊ะเลย
ครับผมก็ถ้าเรื่องเกี่ยวกับสเปคเราก็สอบถามกันได้ครับผมปรึกษากันได้
นะครับ ก็
ครับ
ปรึกษาได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าที่ซื้อกับ
ครับ
เอ เค คาไปเนาะเรายินดีให้คำแนะนำนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ของเรื่องฟอร์ดหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับเอาจริงครึ่งนึงก็ Google ครับ <laughs> ครับ
นะโอเค วันนี้นะ ผมเอา CX3
ครับผม
บอกเลยว่าราคาถูกมากๆ ถูกมากๆ มันต้องมีเหตุ
ครับผม
มันมีเหตุเดี๋ยวผมบอกให้
อ่า
นะครับ
ว่าทำไมถึงถูกใช่ไหมครับ
เหตุเหตุเหตุ เหตุไม่ใช่อะไรไม่ใช่ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
ครับผม
รถสวยรถไม่มีชนอยู่แล้ว การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะครับ
รถพร้อมใช้ ถูกต้องครับ
ผมมี CX3 ตัว top ปี สิบเจ็ด แท้ สิบเจ็ด แท้เป็นตัว chaeng
อ่า ตัว chaeng เลยนะครับผมราคาใหม่ด้วย
เป็นตัว chaeng แล้วนะครับเป็นเครื่องดีเซลด้วยที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซล
ครับ
เป็นเครื่องดีเซลตัว top สุด
ราคาแพงสุดในรุ่น
ราคารถใหม่อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น
เก้าหมื่นโดยประมาณ
บาท
ครับผม
ความจริงผมมีสองคันนะครับ สีขาวเพิ่งติดจองไปวันนี้นะฮะ
สีขาวเทาสวยมากคันนั้น
เพิ่งเพิ่งติดจองไปเลย คันนั้นไม่แค่ หกห้าหมื่น
ไม่แน่ใจอ่าห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นโล ผมขายอยู่ที่หกแสนหก
ครับแล้วคันนี้มาอีกคันหนึ่งเราจะเรามาดูราคาน่าจะตกใจ
คันนี้นะฮะไมค์เขาแตะเลขแสนนะฮะผมขายอยู่ที่ถูกมากบอกเลยว่าถูกมากรถผมแค่มาเยอะผมขาย
โอ้ยใจจะขาด ครับ
คือผมไม่ได้ย้อมแมวขาย
ครับ
ไม่ได้กอไมค์ขาย
ครับมีอะไรเรา
นะครับ คือผมขายไมค์แท้ไมค์มันเยอะหน่อยผมก็ขายถูก
ครับ อ่า
แต่ถูกมากๆนะครับแต่รับประกันหนึ่งปีอยู่แล้วนะครับก่อนไปรถผมเข้าศูนย์ด้วยนะฮะ
ครับผม ใครใครหารถฟรีดาวน์ยอดจัดล้นๆนี้คันนี้บอกเลยนะครับ
แล้ว ใช่ รถขับดีมากนะครับพี่เฟิร์นเมื่อกี้ขับไม่ใช่เหรอ
ขับดีมากพี่
ขอดูฝากระโปรงก่อนเลย
ครับผมพี่เสกสรรครับ
พี่เสกสรร
โอ้ยใจจะขาด <laughs> สวยจริงครับผม
โอ้ยใจจะขาดอีกแล้วสวยจริงผมอยู่
มาช่วงนี้รถมาไว
มอจอมทองนะครับ
มาไวไปไว
ยินดีพี่เข้ามาเมื่อไหร่คือรถผมเข้ามาเรื่อยๆนะครับรถเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ สีขาววันนั้นผมเฉียวให้ดูไปนิดนึงนะครับผม
นะฮะ เอาดับเครื่องดับเครื่อง
วันนี้ ยังไม่ได้ไลฟ์เลยจองมาแล้วสีขาวอันนี้สีแดง
ดับเครื่อง เครื่องดีเซลนะครับเขาจะมีเสียงเหมือนเครื่องดีเซลอยู่แล้วนะครับปกตินะฮะปกติ นะครับหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับนะฮะเช็คได้รถผมเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะฮะ
ครับ ผมบอกเป็นดีเซลที่ใช้กับรถเก๋งนะครับก็เป็นเทคโนโลยีแบบพวกรถหรูๆเลยนะ
ที่สำคัญไมล์แท้นะครับรถผมขายไมล์แท้รถการันตีไม่มีชนอยู่แล้วนะครับและรถคันนี้ไมล์อาจจะเยอะนิดนึงแต่เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ
ครับผม อืม ครับ ครับผม
นะฮะ
การดูแลรักความรักรถของเจ้าของเดิมมีค่อนข้างชัดเจน
ยอดจัดผมบอกเลยว่าเจ็ดแสน
ครับ
up
ครับผม
เจ็ดแสน up ไม่ขาย
ครับ
นะฮะไม่ขายนะฮะ
เราตั้งอยู่ที่จะบอกเลยไหมครับพี่
อย่าพึ่งดีกว่า นะฮะ
<laughs> เราให้คนดูก่อน
ดูดูเส้นเส้นอะไรเดิมหมดนะครับรถผมสามารถดึงตะเข็บอะไรดูได้หมดนะครับและอีกอย่างที่สำคัญคือสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะฮะเครื่องดีเซลประหยัดมากนะ
ประหยัดจริงครับขึ้นไปยี่สิบกว่าโลลิตรเลย
คือ ผมบอกไว้ก่อนเลยอ่าลูกค้าที่มาจองอ่าคันสีขาวนะไม่ห้าหมื่นโลรถเชียงใหม่มือเดียวผมขายไปหกแสนหกนะ
ครับ ครับ
เป็นลูกค้าเก่าที่เพิ่งออกอ่า มาด้า ซี เอ็กซ์ สาม เหมือนกันเขาซื้อให้แฟนเขาเป็นดีเซล
ครับ อ่า
อ่าแล้วเขาเจอคันนี้เขามาซื้ออีก
อ๋อถูกใจใช้ต่ออีกคันหนึ่ง
คือเขา ประหยัดด้วยประหยัดด้วยขับดีมากนะครับขับดีมากนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่า
ก็ตั้งแต่ เจ สิบเจ็ด มานี้ต้องบอกเลยว่าเขาเพิ่มออปชันมาเยอะมากๆนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่างอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูภายในนะฮะขอให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคันก่อนมันจะมืด
คุ้มมาก ครับผม ภายนอก ใช่ครับ ในรุ่นนี้ก็สเกิร์ตก็จะเป็นลายใหม่ออกมานะครับรอบคันเลยให้ดูสปอร์ตขึ้นไปอีกแล้วตัวนี้เป็นดีเซลตัว top ล้อแม็กก็จะเป็นเน้นไปทางโทนสีดำนะครับผม
คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะ
ครับผม
แล้วสีแดงเป็นสีสีที่เขาชูโรงตอนโฆษณาด้วยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับผม ได้สเกิร์ตรอบคัน
ท้ายไฟใหม่เนี่ยครับไฟใหม่ก็จะเป็นเส้น แอล อี ดี อย่างนี้นะครับ
รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมมี book service กุญแจสำรองครบหมด
ครับ ครับ
แล้วตัวนี้เป็นตัว top สุดได้เครื่องดีเซลด้วย
ครับผม หนึ่งจุดห้า ดีเซล ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ
อ่าพี่เสริมนั่งนี่เลยนั่งข้างเลยนะครับ
อ่า ครับ ในเรื่องของออปชันตัวนี้ที่ได้มาใน gen นี้นะครับ เราเห็นปุ่มตรงนี้ก่อน เพียบเลยนะครับ ระบบรักษารถอยู่ในเลนนะครับ i-Stop อะไรพวกนี้มีระบบการลื่นไถลเข้ามานะครับ แล้วก็ cruise control เขาอัปเกรดขึ้นมาโดยการใช้เรดาร์ข้างหน้านะครับ รักษาระยะห่างรถคันหน้า เบรกอัตโนมัตินะครับผม
คือสังเกตง่ายๆครับตัวเช้งพวงมาลัยเขาจะเล็กนะฮะ
เวลาคนเดินใช่ครับ อ่าเป็นสามก้านตัวนี้เขาว่าใส่ใน ซี เอ็กซ์ เก้า ครับพี่โอ้โห
ใช่ครับ
หล่อมากหล่อมาก
มีตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ด นะฮะถ้าปีสิบหก
ใช่ครับ
จะเป็นพวงมาลัยใหญ่เนาะครับผมตัวนี้เป็นตัวเช้งแล้วนะครับตัวเช้งปี
ใช่ครับผม
สิบเจ็ด แท้นะครับได้เครื่องดีเซลนะฮะราคารถใหม่อยู่ที่
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ราคารถคันนี้นะฮะผมตั้งแค่
นี่ กุญแจครบสองดอก ตั้งแค่เท่าไหร่ครับพี่
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
โคตรถูกถูกมากๆรถแค่ไม่เยอะนิดหน่อยแต่รถเข้าศูนย์ทุกระยะการที่เข้าศูนย์ทุกระยะคือบ่งบอกเลยว่าอะไรเขาเปลี่ยนของแท้หมดนะ
ถูกมาก ครับ ลองสตาร์ทไหม เออ
ครับผม รถผมไม่แท้ทุกคันนะครับมาลองขับได้เช็คศูนย์ได้และอย่างที่สำคัญผมรับประกันหนึ่งปีหลังการขายด้วยนะฮะ
อะไรของแท้ เออระบบเพียบ นะครับ ครับผม
รถสวยมากๆนะครับได้เครื่องดีเซลด้วยประหยัดมากราคานี้ผมบอกเลยว่า คือคืออย่าไปเทียบกับรถชนนะฮะ
ครับผม
ราคานี้ไม่มีในท้องตลาดแน่นอนห้าเก้าเก้านะฮะ
ครับ ใช่ พร้อมขับสภาพคอนโซลนะครับ ตัด Kevlar สวยเลย ได้เด้ยไม่มีหลุดนะครับอยู่ในสภาพเดิม
ได้บอกอาคาทาร่าด้วย
ไม่มี
กึ่งอาคาทาร่าป่ะ
เออตรงที่สัมผัสกับผิวหนังเราก็นุ่มมากนะครับ
ใช่
แล้วก็ไม่เก็บความร้อน นั่งสบาย นั่งสบายมากๆ เป็น เอส ยู วี ตัวหนึ่งที่ไม่น่ามองข้ามนะครับผม
รถสวยมากๆนะครับราคาอยู่ที่
ครับ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เออห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าได้อยู่แล้วคันนี้ถ้าผมว่าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับพี่เสริม
ครับ เก้าพันเก้าครับพี่
เก้าพันเก้า เอง
เก้าพันเก้าครับ
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นเลยฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ราคารถใหม่ล้านกว่าเนี่ยนะ
ถูกต้อง
ผ่อนแบบฟรีดาวน์เลย
ครับผม
ผ่อนแค่ เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้าพี่
ถูกมาก
ถูกมาก ๆเลย
ถูกมากฟรีดาวน์นะพี่จ่ายประกันชั้นหนึ่งแยกต่างหาก
ครับ
หรือว่าสามารถออกรถศูนย์บาทได้นะออกรถศูนย์บาทเข้างวดเพิ่มประมาณ
เอาว่าศูนย์บาทเลย สองสามร้อยอ่าครับผม
สองร้อยใช่ครับ ก็ประมาณหมื่นพอดี
ครับ
นะฮะพี่ได้รถสวยไปครองเลย
รถสวยมากนะครับผม
นะครับ
ดูไฟสวยนะครับใสเสเดิม
ตัวนี้เป็นตัวเชงแล้วนะฮะปี สองพันสิบเจ็ดแท้นะฮะ
ครับ สิบเจ็ด แท้ แต่ก่อนถ้าเป็นตัวก่อนหน้าใครว่า CX สาม ออปชั่นไม่เท่า CX ห้า ตัวนี้จัดให้นะครับผม
ตัวนี้จัดให้
ทั้งเครื่องดีเซล ทั้งระบบความปลอดภัยระดับ CX ไฟว์ สู้ได้นะครับผมสบายมาก
ใช่ไหมครับ
แต่ตัวนี้ก็เหมาะกับในเมืองเข้าออกง่ายกระชับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคล่องตัวครับผมเหมาะมาก
คล่องตัวได้เครื่องดีเซลด้วยที่สำคัญกันคือก็ลูกค้ากลับมาซื้ออีกคันอะ
ครับ ใช่พี่
เอาเครื่องเครื่องดีเซลเลยเอาสีขาวไม่ห้าหมื่นโลไปแต่คันนั้นผมขายไปหกแสนหกนะขายไปหกแสนหกเลย
ครับ น็อตเส้น
นะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับครับไม่มีขยับ
ไม่มีฝุ่นเลย
ตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะฮะ
อันนี้เราไม่ได้เช็ดอะไรนะแต่ฝุ่นไม่มีเลยตรงนี้
ใช่ครับ
ครับผมสวยมาก
เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับรถเต็นท์ผมนะฮะการันตีอยู่แล้วนะครับประกอบการตัดสินใจ
ครับ เดี๋ยวมาดูยางอะไหล่
ไม่เขาแค่เยอะหน่อยนึงนะครับ แต่รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ แสนกว่านะครับ
ยางอะไหล่ไม่มีลงดินนะครับ เส้นสวยเดิมเลยนะครับ
สวัสดีทั้ง สามสิบ คนดูด้วยนะครับ วันนี้เรามาชม
อุปกรณ์ครบ
CX-3 กัน เครื่องดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด แท้ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทบอกเลยว่าโคตรถูก
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
รถสวยมาก เข้าสู่ทุกระยะหมื่นโล ตัวนี้ยอดจัดได้ถึง เจ็ดแสน เลยนะครับ
โอ้โห
วันที่เจอกันครับน้อง ครับผมยินดีครับพี่พี่นัฐการนะครับ
ครับ
เข้ามาดูได้เลยครับ คือท่านใดสนใจที่แบบ รถที่สาขาบ่อหินมีรถหลากหลายมากๆนะฮะ
ครับผม
แต่ละคันคือแบบ
ใช่
นะ มีให้เลือกหลายหลายคัน
ดีไซน์
แต่ละรุ่น
ครับท่อคู่นี้ก็คือท่อคู่จริงๆของเขาเลยนะพี่สปอร์ตมาก
ใช่ไหม
ท่อคู่จริงๆเลยนะครับ
เป็นท่อคู่เลยนะครับ
เซ็นเซอร์พร้อมกล้องถอยตัวดิสเบรกสี่ล้อครบหมดโอ้อันนี้มันก็ออปชั่นมันก็คือล้นๆแล้ว
คือ
<laughs> ราคาแค่นี้เองอะ
CX-3 เป็นรถที่ขับดีนะครับ
ครับ
ได้เครื่องดีเซลด้วย ได้ประหยัดด้วย
ครับตัวนี้ได้ครบจริง
นะฮะ ราคาที่สำคัญราคารถใหม่เขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ๆอ๋อเมื่อกี้พี่ณัฐการพี่คุยแล้วใช่ไหมครับอ่ามาที่เจอกัน
ใช่พี่นันการ เอาเหรอ
<laughs> นี่มาที่เจอกันนะคะน้อน
ใช่ใช่พี่นันการนี่คนคนไหน
<laughs> เชิญครับ ไม่รู้เหมือนกันเลย
อ๋อ ได้เลยพี่ยินดีนะครับสวัสดีพี่กิตินะครับสวัสดีพี่ลีนะฮะ
ยินดีครับ ยินดีมาลอง
ยังไงเข้ามาดูฮะสมมติใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ทักทายทักทายกันได้
ครับผม ครับผม
อยากถามอะไรพี่ผมมีคำตอบให้ ปรึกษาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อเต็นท์ผมนะฮะ ปรึกษาได้
ใช่ครับ
อะไรที่ผมให้คำแนะนำได้ แต่ขอไม่พาดพิงถึงที่ที่อื่นนะครับครับผมอ่า
ที่อื่นครับผมเราไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ได้เลยผมยินดีให้คำแนะนำครับ
ครับผม
ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
ของผมนะฮะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า
หนึ่งจุดเก้า
ของผมได้จริงนะครับแล้วของผมมีการรับประกันที่ชัดเจน
ครับ
รับประกันหนึ่งปีนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่เยอะก็รับประกันหนึ่งปี
ถูกต้องครับ
นะครับพี่ไม่ต้องห่วง ก่อนปล่อยรถทุกคันผมเข้าศูนย์
รอเข้าศูนย์ครับผม
อย่างมาด้าผมเข้าศูนย์มาด้า ผมอยากให้หมอเฉพาะทางตรวจรถผมก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ลูกค้าก็สามารถที่จะดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับดูด้วยกันกับเราได้เลยในการในช่วงของการเช็ครถ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ แล้ว ผมเน้นความสบายใจของลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ
ลูกค้าครับ คือผมเข้าใจว่าหลายท่านคือกังวลกับรถมือสอง
ครับ
รถผมทุกคันสามารถเช็คศูนย์ได้
อ่า
ศูนย์ที่ท่านเลือกเลย
ใช่ครับ
พี่สนิทกับใคร ศูนย์ไหน พี่บอกเลย เดี๋ยวผมเอารถ
ใช่
กับเล่มทะเบียนไปให้พี่เช็ครายละเอียดได้เลยผมเน้นความสบายใจอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
รถผมการันตีทุกคัน
ครับผม เอ เคคาร์
นะฮะ
ให้มากกว่ารถมือสองนะครับผม
แน่นอนนะครับ ครับผม
ครับแล้วเงื่อนไขของเราได้เป็นที่สูงสุดทุกสถาบันการเงินใช่ไหมครับได้เงื่อนไขสูงสุด
ผมได้เอกสิทธิ์ใช่ครับ ได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงิน
ครับอ่าเอกสิทธิ์สูงสุด ครับ
นะครับ คือเอกสิทธิ์สูงสุดได้ดอกเบี้ยถูกกับทุกสถาบันการเงินด้วยนะครับ
ใช่ข้อเสนอ ต่างๆของการวิเคราะห์สินเชื่ออะไรก็ตามนะครับลองมาคุยกันได้เรายืดหยุ่น
มันยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่น ยืดหยุ่น
ใช่ครับ
แต่ที่ผมจะไม่ทำคือการปลอมแปลงเอกสารให้ลูกค้าอันนี้ยังไม่ทำเด็ดขาดนะฮะ
อ่าถูกต้องครับ
แต่ผมจะดูเจตนาลูกค้าเป็นหลักว่าผมจะช่วยดันเต็มที่นะครับไม่ต้องห่วง
ใช่เราจะมีเจ้าหน้าที่มืออาชีพในการให้คำปรึกษานะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ให้ท่านได้รถในฝัน
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ครับผม
ครับ
ตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วย ผมบอกเลยว่าท่านใดที่มองหา CX-3
หนึ่งจุดห้า ลิตรดีเซล
คือพี่ได้ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย
อ่า gen ปีสิบเจ็ดเลย
คือราคานี้พี่จะเจอปีประมาณ สิบห้า สิบหก
ใช่ครับ แต่ตัวนี้เป็นสิบเจ็ดอะ
ถ้าเป็นดีเซลนะครับดีเซลอาจจะ หกสิบ กว่าด้วยซ้ำ
ครับผม
นะฮะ
ไม่มีต่ำกว่าหกสิบเลย
ดีเซลอาจจะ ไม่ไม่มีต่ำกว่านี้แน่นอนนะฮะ
ครับผม
แต่พี่ได้ปี สิบเจ็ด ด้วย รถผมสวยนะครับ
ครับ
ไม่มีชน ไมล์แท้แน่นอน ไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกลางแสนห้า
ครับ ใช่ครับแหบแสนห้าเลยครับ
แสนกลางผมบอกไว้เลยแสนกลางครับ book service มีเข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโล การที่เข้าศูนย์บ่งบอกอยู่แล้วว่าอะไรเขาเปลี่ยนของแท้นะฮะ
ครับ
ครับผม
ยางก็เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย <laughs> มิชลินด้วย
ใช่ได้ยางใหม่ด้วยนะครับได้ยางใหม่ด้วยนะฮะเดี๋ยวผม
ครับผม ยางปีสิบเก้ามาเลย
นะไปปี สิบเก้านะฮะ
ปลายปีสิบเก้าเลยนะครับ
ใช่ครับ นะ
แม็กไม่มีรอยเลยอ่ะ คือลูกค้าเดิมดูแลค่อนข้างดีนะ
ใช่ครับ พี่ลีร้านที่นี่อยู่พื้นที่ขัวบ่อหินแม่นก่อเจ้า
พื้นขวาบอย พื้นขวาบอยหิน
แม่นละเจ้า
แม่ละเจ้า
ตายอ่าติดสะพานลอยบ่อหินเลยครับพี่ลีติดสะพานเลย
ครับผม
พี่ลียังไง ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าไม่จำเป็นต้องเข้ามาเข้ามาไม่ผมไม่มีทางแบบบีบให้พี่ซื้อ
อ่าครับผม
ไม่ต้องห่วง
ครับผม
ผมเน้นความสบายใจอยู่แล้ว เข้ามาพูดคุยกันก่อน มาดูรถก่อนนะฮะมาทำความรู้จักกัน
ใช่มาทำความรู้จักมาดูรถนะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
นะครับ
ณ ตอนนี้เลยก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมิน
ใช่ครับปรึกษาได้ปรึกษาได้นะครับ
ให้คำปรึกษา
อยากให้แบบหลาย ๆ ท่านเปิดใจกับรถมือสองหน่อยไม่จำเป็นต้องซื้อเต็นท์ผมนะครับ
ครับผม
อย่างผมผมก็มีเรื่องดอกเบี้ยนะครับถูกที่สุดได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงิน
ใช่ครับผม ครับผม
เรื่องยอดจัดเรื่อง
ข้อมูลวิเคราะห์อะไรต่างๆ
ข้อมูลวิเคราะห์อะไร ยืดหยุ่นให้กับลูกค้าของผมด้วยนะฮะ
ใช่ใช่เราให้คำปรึกษาได้ทั้งหมดเลย
แล้วก่อนส่งมอบรถทุกคันคือเข้าศูนย์ทุกคัน
ครับผม
ผมไม่ได้เลือกว่ารถล้านกว่าเข้าศูนย์และรถแสนกว่าไม่เข้านะผมเข้าทุกคัน ผมมีใบเสร็จให้ดูทุกคัน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วค่า ฟรีค่าจัดโอนอยู่แล้ว
อ่า ค่าโอนเราออก
ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการล็อกเลขทะเบียนแจ้งที่ปรึกษาการขายก่อนได้เลยผมแถมให้นะครับครับผม
ครับ อ่า
นะมีคอลเซ็นเตอร์ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้เราเป็นแพ็กเกจพิเศษหรือว่าพรีเมียมทุกคันเลยทีเดียว
ใช่ มาขอชมฝากไว้ด้วยนะครับ CX3 นะครับ
ครับ อ่าฝากไว้ด้วยครับ
CX3 เครื่องดีเซลนะฮะราคาอยู่ที่
ครับผม
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ผ่อนเดือนละ เก้าพันเก้าร้อย
ครับโอ้โห
ฟรีดาวน์แล้วพี่ผ่อนแค่เก้าพันเก้าร้อยพี่ได้เครื่องดีเซลได้ปี
เลขสวยมากเลย
สองพันสิบเจ็ด ได้ตัว chaeng แล้ว
ครับ มีแต่เลขเก้า
บอกเลยว่าคุ้มคุ้มราคานี้ไม่มีแน่นอน ยอดจัดจริงๆเขาได้ เจ็ดแสนนะฮะ
ครับผม
ผมฝากคันนี้ไว้ด้วย แจ๊นะฮะแจ๊ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด แท้นะฮะเดี๋ยวผมแถม CarPlay ให้
โอ้อันนี้ไม่น้อยๆ
ต
คัรับ
วนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท พี่ฟังไม่ผิดแน่นอน
แต่หกหมื่นห้าพัน
สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ผมแถมจอ
ครับ
CarPlay ให้เลยนะฮะ แล้วก็มีแจ๊สหลายคันนะฮะ
ครับ
ผมมีแจ๊สเอ่อ
แจ๊สเจนสุดท้ายก็มีนี่นะครับ
ใช่ครับแจ๊ส จี เค ผมมีหลายคัน
จีเค
ลองเข้าไปดูหน้าเว็บได้นะครับ
ใช่ครับผม
นะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด แท้นะฮะ ผมขายแค่ สี่หกห้า นะฮะเดี๋ยวผมแถมจอ CarPlay ให้
โอ้ ถูกมากถูกมากครับผม
นะครับ รถวิ่งหลักหมื่นนะครับ ห้าหมื่น
ครับ
นะครับ ห้าหกหมื่นเลย ผมมีหลายคัน พี่ลองเข้ามาเลือกดูได้เลย รถผมเช็คศูนย์ได้ทุกคัน
จริงๆปีแบบนี้มาผมเห็นห้าขึ้นหมดเลยเนาะ อันนี้แค่
เปล่าคือตัวนี้มันตัว S
อ่า
แต่ผมแถมจอ CarPlay
โอ้ โอเคครับผม
ทุกอย่างเหมือนกันหมดมา
งั้นก็ยอดจัดน่าจะสบายสบายเลยนะครับเบาะหนังมาแล้วนะครับผม
ตัวนี้ได้เบาะหนังด้วยนะได้เบาะหนังด้วย ได้เบาะหนังเดี๋ยวผมแถมจอ CarPlay รถไมล์น้อยด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เอาง่ายว่าทุกอย่างพื้นฐานครบหมดแล้วนะครับ ได้แจ๊สเลยครับ
ไมล์ห้าหมื่นโลนะครับ ไมล์ห้าหมื่นโลได้เบาะหนังด้วยนะฮะ
ไม่ห้าหมื่น
ไม่ห้าหมื่นโล ราคาอยู่ที่สี่หกห้าเองนะ
ไม่ก็น้อย
บอกเลยว่าถูกมาก
ครับ
นะฮะ ผมยังไม่ได้ตั้งหน้าตั้งถ่ายรูปยังไฟ ยังไม่ได้ตั้งหน้าเว็บเนาะ โอเค
อื
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งหน้าเว็บกันนะครับ
ม เอา
สี่หกห้าถูกมากนะฮะ
แจ๊สปีสิบแปด ราคาแค่สี่สิบหก สี่หกห้าปีสิบแปดไม่ห้าหมื่นนะครับผม
ใช่ สวยมากสวยมากไว้มาไลฟ์กัน
สวยจริงๆครับผม
คันนี้คือขายแล้วใช่ไหม
คันนี้ใช่ครับผมเอ๊ะใช่ใช่เหรอพี่อ๋อมีอีกคันหนึ่งนี่
คันนี้ขายแล้ว ใช่ไหม
เรามีคันที่สามอยู่ครับพี่
อ๋อตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เพราะว่า
อ๋อ ตัวนี้ยังตัวเหลือคันนึง
ยังครับพี่ใช่ใช่
นะครับ เราขายไปสองคัน
ครับ
ตัวนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่สี่สองห้า
ฝาแฝดของเขา
นะครับ มีจอ CarPlay แล้วได้เบาะหนังด้วยเป็นตัว V นะฮะ ปี สองพันสิบหก แท้นะฮะ
ครับ
ดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า อยากได้แม็กหล่อๆ บอกครับ เดี๋ยวผมจัดให้แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะฮะ
ครับ
ครับผม ตอนนี้เขาแม็กเดิมอยู่ แต่มีสเกิร์ตรอบคันแล้วนะ
ใช่ครับ
ได้สเกิร์ตรอบคัน ถ้าได้แม็กอีกหน่อยนี่คือหล่อเลยนะ
ครับ
หล่อเลยเดี๋ยวผมใส่แม็กให้นะครับครับผม
ครับผม
ตัวนี้เซียสนะฮะ ปี สองพันสิบแปด แท้ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
ครับอีโคคาร์
เขาได้แม็กใหม่แล้วนะฮะเขาได้แม็กใหม่แล้ว
ปีใหม่ๆนะครับ
ถ้าพี่อยากได้สเกิร์ตพี่บอกผมเดี๋ยวผมจัดให้
ครับ
นะครับ
ปีใหม่เน้นประหยัดน้ำมันตัวนี้เลย
เอช แอลวีมีเนื้อคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รับรถนะครับ
ซื้อสด
ใช่
<laughs> อาร์ เอส นะครับมาได้แป๊บเดียวเอง
อามาอันติหน่อย ขับอันติมานี้หน่อยปะอันติหน่อยมา
โอเค อ๋ออันนี้อันตินมาใหม่เลย
อันติผมเข้ามา คือลูกค้าสั่งไว้เยอะมากนะครับ ผมเข้ามาหลายคันเลย เดี๋ยวจะทยอยมา present นะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่แพง ไม่แพง
อ๋อเดี๋ยวตัวนี้
นะครับ คันนี้ไม่แพง ปี สองพันสิบหก แท้นะฮะ ผมบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ เอาเท่าไหร่ดี เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะฮะ ยังไม่ได้ตั้งราคาเลย ปี สองพันสิบหก แท้นะฮะ ราคาอยู่ที่เอางี้อ่ะพี่เฟรในไลฟ์เลย ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นเพจเมื่อไหร่ แต่พี่แคปหน้าจอไลฟ์นี้มาเลยนะครับ ผมให้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท รถผมสวยมาก เปิดห้องเครื่อง
อืมครับผม
นะ เดี๋ยวมาดูแบบสดๆเลย เพิ่งมาเลย เพิ่งมาเลย มาอยู่แสนต้นนะฮะ ได้เบาะหนังได้ตัว G ด้วยนะครับ ได้ตัว G ด้วยนะฮะ มาอยู่แค่แสนต้นนะฮะ หัวนงหัวน็อตนะฮะ ไม่มีขยับเลย ได้เครื่อง Dual วี วี ที ไอ ปีสองพันสิบหก
ครับ
แท้นะ มอกอะไรมีครบหมดนะครับ เส้นเส้นเดิมหมดนะฮะ
อืม โอ้นี่ห้องเครื่องสะอาดหมดจด
ที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ของผมได้จริง
ครับ
นะฮะ ถูกมากนะสี่สองห้า
สีแต้มโรงงานอะไรมี
ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน น่ะ
ครับผม
พี่ได้อันติสปี สองพันสิบหก ไปครองแล้วอ่ะ
โอ้โหเพิ่งรถเพิ่งใช้สี่ขวบกว่าเอง
นะ ใช่ คันนี้ผมให้สี่สองห้า
นะครับ
เลยนะครับ อ่ะ นะ แคปมาเลย
คานเคินตัวหนังสือชัดเจนนะครับสีอาครบหมดเป็นอันติที่สวยมาก
ยางปีปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า
ยางใหม่
นะครับ ยางยังใหม่อยู่เลย
ใหม่กิ๊ก
รถสวยมากๆนะฮะ มาลองขับได้ เช็คศูนย์ได้ทุกคัน ทุกคันมีที่มาที่ไปชัดเจนหมดนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่า
อ๋อไฟท้ายตัวนี้เป็นตัวนี้แล้วเหรออ๋อมันก็เป็นตัวนี้นะ หนึ่งจุดหกจี
นี่หนึ่งจุดหก นี่ให้ดูแผ่นเพจนะครับ ให้ดูแผ่นเพจ อันนี้เขายังไม่ได้แบบทำความสะอาดกันดีเลยนะฮะครับผม
ครับ
หนึ่งจุดหก นะฮะครับผม
ครับ รถเพิ่งเข้าเลย
ใช่ อ่า นะ เดี๋ยวไว้มาไลฟ์กัน
ครับ
นะครับ วันวันนี้ก็ล่วงเลยเวลามาพอสมควรเพราะเรามา late ด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับครับผม
ครับผม <laughs> หน้าเราเริ่มมืดกันแล้ว
ใช่นะ
<laughs> หน้าดำ
ไปเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ CX สาม นั่นแหละมา
เซ็กสามพระเอกของเรานะครับสุดหล่อ
นะ คนที่มาดูที่หลังนะครับ เดี๋ยวผมย้ำอีกที
แดงเข้ม
บอกเลยว่าราคารถใหม่อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท พี่ได้ตัวดีเซลได้ตัว
ครับ
top สุดนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แท้เป็นตัว chaeng แล้ว เป็นรุ่น chaeng แล้วนะฮะ ยอดจัดเขาอยู่ประมาณ เจ็ดแสนแต่คันนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยสำหรับลูกค้า
อืม
เอ เค คาร์ ผมให้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
จุกมากมาก
ถูกมากๆ ถูกจริงๆ เช็คข้อมูลก่อน
ได้ดีเซล
เข้ามาลองขับได้เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะฮะ ผมบอกเลยว่าไม่นานแน่นอนคันนี้นะครับ
รถ สามขวบกว่าราคาจากมือหนึ่งหายไปเป็นครึ่งนะครับผม
ใช่ คือไมค์เขาเยอะอะผมก็ขายไมค์แท้
ประหยัดขนาดไหนอ่ะ อืม
ผมได้มาถูกก็ขายถูกนะครับไม่ซีเรียส
ครับ
ไม่ได้มาย้อมแมวขายนะครับแต่รถการันตีทุกคัน
ใช่ครับ
รับการหนึ่งปีด้วย
ครับ
นะฮะ
ออปชั่นเต็มๆนะครับ
ถูกมากนะครับ
ระดับ ซี เอ็กซ์ไฟว์สู้ได้เลย
ฝากไว้ด้วยกับ CX สาม เครื่องดีเซล
ครับผม
ผ่อนเดือนแค่ เก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้า ฟรีดาวน์นะครับตัวนี้
ถูกมาก ผมผมคือใครหา
อืม
CX สาม ผมว่าพี่มาลองขับก่อน แล้วพี่ไปตัดสินใจก็ได้
ใช่ครับผม โห อัตราเร่งนี่คือเหมือนรถสปอร์ตเลยตัวนี้
นะ ใช่ นะครับอย่างวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ
ได้เลยครับผม
ครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับฝากกับเอคาทั้งสองสาขาด้วยสวัสดีครับ
ครับผม ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ